มีความร้อนเป็นเหตุด้วย
อา
ครับผมอาจจะด้วยความที่แบบเราไว้ผมยาวมาระยะหนึ่งแล้วประมาณปีกว่าๆแล้วครับผมเราก็เลยมีโอกาสไปตัดแล้วกันครับแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย
รู้สึกเสียดายไหม ไว้มานาน
เดี๋ยวมันก็ยาวใหม่ครับแต่ก็แอบแอบไม่ชินแล้วกันครับผมมันเป็นความไม่ชินแล้วกันเพราะว่าเราก็ไว้ผมยาวมาเป็นปีเนาะมันก็จะมีความแบบโล่งๆแปลกๆ
เออ
แต่ก็ดีครับผมเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
พอตัดออกมาเสียงจาก เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
<laughs> พี่ๆก็แบบแซวตั้งแต่เจอกันเลยครับตั้งแต่เจอหน้าวันนี้ตั้งแต่ลงรถมาก็คือแซวเรื่องผมก่อนเลยก็น่ารักน่ารักดีครับ
แต่ก็โล่ง
แต่ก็เป็นทรงที่เคยตัดใช่ไหมคะทรงนี้
ใช่ครับ ใช่จริงๆก็เป็นทรงทรงเดิมก่อนที่จะไว้ยาวแหละครับผมแต่แค่พี่ๆแฟนคลับอาจจะชินกับผมยาวไปเพราะว่าเราไว้มาสักพักหนึ่งด้วยแม้แต่ตัวเราเองเราก็ยังชินกับผมยาวอยู่แล้ว
แต่ แต่พอตัดรอบนี้จะไว้ยาวต่อไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับขอดูก่อน
<chuckles> อ่าถามหน่อยดีกว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับฮ่องกงด้วยครับ
คนไทยคนแรก
อ่าใช่ครับผม
คนรู้สึกยังไงบ้างคะเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ขึ้นไปร้องเพลงงานดัง
โอ้ดีใจมากดีใจมากครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเป็นคนไทยในนามคนไทยคนแรกด้วยแล้วก็เป็นเวทีที่เราได้ขึ้นกับศิลปินที่เขามีความเป็น global จริงๆครับผมก็คือพี่ชานซอง ทู พี เอ็ม ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆและเป็นเกียรติมากๆแล้วก็คิดว่าจะเก็บประสบการณ์เนี้ยเป็นแบบประสบการณ์ที่แบบที่ดีมากๆในชีวิตเลย
บรรยากาศภายในงานวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีครับทุกๆคนก็คือเหมือนเอาจริงๆมันเป็น challenge ของเราด้วยเพราะว่าอย่างพี่ๆที่ไปร่วมงานดูในวันนั้นน่ะพี่ๆส่วนใหญ่ไม่ใช่แฟนคลับเราใช่เพราะพี่ๆแฟนคลับส่วนใหญ่เขาก็ตั้งใจจะไปดูพลุหรือตั้งใจจะไปทำกิจกรรมกับครอบครัวครับผมเราก็รู้สึก challenge ตัวเองแล้วกันครับผมที่จะต้องนำเพลงตัวเองไปร้องให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเขาจอยตามเดี๋ยวทุกๆคนก็คือจอยตามด้วยหมดเลยก็คือขอบคุณทุกคนมากๆน่ารักมากๆเลยครับ
ตื่นเต้นไหมคะตอนอยู่บนเวทีแล้วแบบทุกคนจอยกับเราอะไรเงี้ยในเพลงที่เราร้องอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับผมด้วยความที่มันเป็นต่างประเทศด้วยครับผมแล้วเราก็อาจจะเคยมีประสบการณ์แค่กับพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นที่เป็นแฟนคลับเราแต่กับพี่ๆที่แบบเขาเป็นประชาชนคนทั่วไปอย่างเงี้ยเราไม่เคยจะมีโอกาสได้ต้องมาร้องให้เพลงให้พี่ๆเขาฟังก็ไม่คิดว่าพี่ๆเขาจะจอยไปกับเราเหมือนกันก็ขอบคุณมากๆครับ
เราร้องไม่กี่เพลงร้องไปกี่เพลง
อะไรนะครับ ประมาณห้าเพลงครับผมแต่ก็มีเพลงเอ่อภาษาญี่ปุ่นไปฝากพี่ๆเขาด้วยเขาน่าจะจอยกันตรงที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ
ฝึกยากไหมครับพอเราต้องฝึกร้องเพลงญี่ปุ่นเพื่อไปเอาใจคนต่างประเทศ
ยากครับ ยากยากยากมากเพราะว่าด้วยความที่มันไม่ใช่ภาษาเราด้วยแล้วมันก็ไม่ค่อยเข้าปากด้วยแต่ดีที่ว่าเพลงที่เราเอาไปร้องเนี่ยมันเป็นเพลงที่ผมเอ่อฟังอยู่ประจำอยู่แล้วมันเลยอาจจะเข้าปากง่ายนิดหนึ่ง
เพลงอะไรนะคะเพลงอะไร
ครับ เพลงมัตสึริครับผม
สักหนึ่งได้ไหม
<laughs> เอาตอนนี้เลยครับ
<laughs> อ่า
จะดีเหรอครับไม่ไม่ไม่ได้ครับเขินครับ
<laughs>
<laughs> เขินเขินเขิน
ก็ถือว่าเป็นความประทับใจ
อาใช่ๆ
คนไทยคนแรก
ใช่ครับผมดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆด้วยครับ
อย่างนี้พอไปไปที่นั่นแล้วรู้สึกว่าอยากไปมีคอนเสิร์ตของตัวเองที่นั่นเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อถ้าเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบก็อยากมีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นก็คือน่ารักอยู่แล้วเราก็อยากจะมีโอกาสไปจัดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบสักครั้งหนึ่งเพราะที่ผ่านมาเราก็มีโอกาสไปแค่ในนามรูปแบบของ fan meeting แค่นั้นถ้าเกิดได้จัดแบบเป็นสเกลคอนเสิร์ตเลยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่เดือดแล้วก็น่าจะสนุกดีครับ
เหมือนช่วงนี้ก็มีงานเพลงเนาะเดี๋ยวอีกสองวันก็จะปล่อยเพลงซิงเกิลล่าสุด
ใช่ครับผม ก็
With You ใช่ไหม
ใช่ With You ครับผมก็เพิ่งปล่อยปล่อยเอ่อชื่อเอ่อคนมาร่วม featuring ไปครับผมก็คือพี่ท็อป
ค่ะ
เลซี่ล็อกซี่ครับผมก็นั่นแหละครับก็จะเป็นสไตล์เพลงป๊อปป๊อปมีแรปปนด้วยก็จะเป็นความเกี่ยวกับเรื่องของฉันคิดถึงเธอเธอคิดถึงฉันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นป๊อปป๊อปน่ารักน่ารัก
อ๋อ พอเขามา featuring กับเราแล้วเป็นยังไงบ้างความสนุกในเพลงอะไรอย่างเงี้ย
สนุกครับผมเพราะจริงๆถ้าเกิดทุกคนติดตามพี่ท็อปเนี่ยก็จะเห็นพี่ท็อปในมุมแบบเศร้าๆหรือว่าจะเป็นมุมแบบ เออเพลงเดือดๆโหดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นพี่ป๊อปในเอ้ยพี่ท็อปในมุมเพลงป๊อปเพลงป๊อปที่เป็นเพลงรักมากเท่าไหร่ครับผมก็นี่ก็ทุกคนก็จะได้เห็น feel ใหม่ๆของทั้งผมแล้วก็พี่ท็อปด้วย
ทำไมถึงเลือกพี่ท็อปล่ะคะ
ผมรู้สึกว่าตอนแรกอ่ะจริงๆผมทำเพลงนี้ออกมาเสร็จอ่ะผมอัดเอ่อท่อนของผมเสร็จแล้วทั้งร้องทั้งแรปเสร็จหมดแล้วแต่ว่ามันยังเหลืออีก verse หนึ่งซึ่งเราก็นั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆเราก็นั่งคิดว่า เอ๊ะจะเอาใครมา feat ดีนะแต่พอนึกไปนึกมาเอ๊ะเป็นพี่ท็อปแล้วกันเพราะว่าพี่ท็อปเนี่ยเป็นศิลปินที่เขาแรปสายแบบ melodic ครับผมก็คือแรปแบบแรปด้วยร้องด้วยเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับเพลงป๊อปที่แบบเป็นเพลงรักอย่างนี้ดีก็เลยเชิญพี่เขามาพี่เขาพอได้ฟัง beat เขาเออชอบก็เลยมาทำด้วยกันครับผม
ถือว่าเพลงนี้ สื่อสารกับเราโดยตรงเลยไหมคะ
สื่อสาร
มันมันแบบว่าตรงโจทย์กับเราโดยตรงเลยไหมคะโดยเนื้อหา
อ๋อตรงโจทย์ไหมก็เป็นก็เป็นแนวใหม่ๆของเราแล้วกันเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยทำเพลงรักแล้วก็ไม่เคยทำเพลงป๊อปด้วยครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกก็ท้าทายแล้วก็สนุกดีครับผม
ส่วนเรื่องเอ็ม
แปลว่ามี
วี เป็นไงบ้างคะ เอ็ม วี
เอ็ม วี ถ่ายเสร็จแล้วครับผมตอนนี้
เล่นเองด้วยไหม
เล่นเองด้วยครับผมแล้วก็จะปล่อยที่สามสิบเอ็ดนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยตอนนี้ก็เห็นทุกคนเดาๆกันว่านางเอก เอ็ม วี คือใครอะไรอย่างเงี้ยก็
ตอนนี้ก็ยังไม่บอกไม่ได้ต้องรอดู
ยังบอกไม่ได้ครับผม
ซึ่งก็จะเห็นเราแรปด้วย
เห็นครับมีมีแรปด้วยแต่ว่าที่ปล่อยไปก็อาจจะเป็นแค่ช่วงท่อนฮุกนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ใน part verse ก็จะมีผมแรปด้วย
พอ featuring กันแบบนี้คาดหวังอย่างไรบ้างคะ
คาดหวังยังไงเหรอครับก็เอ่อปล่อยให้เพลงมันทำงานของมันไปแล้วกันครับผมเราแค่รู้สึกว่าเราทำหน้าที่ใน part ศิลปินของเรา ได้เต็มที่แล้วแล้วก็ให้เพลงมันทำงานต่อไปว่าจะถูกใจคนดูหรือว่าถูกใจคนฟังมากแค่ไหนแล้วกันครับ
ขออักษรย่อนางเอก เอ็ม วี ได้ไหม
<laughs> บอกไปน่าจะรู้เลยอะครับ
อักษรย่อ อ่า
ว่าผมเห็นแบบพี่ๆหลายๆคนเขาก็เดาๆกันในในทวิต
แสดงว่ามีเดาถูกด้วยใช่ไหมครับ
มีคน spoil ออกมาแล้ว
ก็มีบ้างที่เดาถูกอะไรเงี้ยแต่แต่ไม่บอกคนไหนครับ
ก็ให้ลุ้นทีเดียวสามสิบเอ็ดนี้เลย
เออ
ใช่ครับผมใช่ใช่ใช่
เหมือนตอนนี้ก็คือเอาดีทั้งละครด้วยเอาดีในเรื่องของงานเพลงด้วย
ใช่ครับผมก็ทำคู่ๆกันไปครับผม
อย่างงานละครก็ปังมากตอนนี้กับบทคุณชายภูวเนศหลายคนแบบชื่นชอบมาก
โอ้ขอบคุณมากครับใช่ครับ
จริงๆพอเราเล่นเรื่องนี้วันก่อนที่เพิ่งมีมี meeting คอนเสิร์ตอะไรใช่ไหมคะ
เอาบัง
อ่าใช่ครับเพิ่งมี fan con ไป
เป็นยังไงบ้างแบบแฟนๆมาแบบถล่มทลายเลย
โอ้ดีครับทุกคนก็คือเหมือนมาช่วยกันส่งท้ายครับผมมาร่วมส่งสับร่วมประสบการณ์ดีๆร่วมกันแล้วกันครับผมในการส่งท้ายตัวละครคืนสู่น้ำ เอ่อนวนิยายไปก็ขอบคุณทุกคนมากน่ารักมากแล้วก็สนุกมากๆวันนั้นสนุกมากจริง
จริงๆตัวเราชื่นชอบตัวละครตัวนี้ยังไงดีกว่าเพราะหลายคนก็ชอบมาก
ๆผม
ทั้งคู่เรากับคู่ของน้องจีน่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมรู้สึกว่าตัวละครคุณภูทะเนศเนี่ยเขามีความมีมิติค่อนข้างเยอะที่แตกต่างจากตัวเราแล้วกันสำหรับเราเราก็จะมีความแบบเป็นเด็กผู้ชายค่อนข้างจ๋าเลยแต่นี่พอมาเป็นคุณภูทะเนศเนี่ยเขาจะต้องมีความเป็นคุณชายแล้วนอกจากนั้นเขาเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไปในแต่ละ part อยู่ขึ้นอยู่ว่าณช่วงเวลานั้นเขาอยู่กับใครถ้าอยู่กับครอบครัวเนี่ยเขาก็จะมีความแบบ เป็นเด็กเป็นลูกเป็นน้องน้อยอะไรนะเป็นลูกเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งแต่ว่าพอไปอยู่กับตัวนางเอกเนี่ยเขาจะมีความแบบขี้เก๊กแต่พออยู่ใน part ออฟฟิศอยู่กับลูกน้องเนี่ยก็จะมีความแบบ เป็นหัวหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะ challenge เราก็ขอบคุณตัวละครคุณธเนศมากที่ทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาความสามารถทางด้านการแสดงด้วยแล้วกันครับผม
เบ่งกี
รู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาอยากจะเข้าไปเป็นสะใภ้วังจุฑาเทพเพราะเราเลย
<laughs> ก็ดีครับแต่วังน่าจะแตกครับผม วังไม่พอครับผมไม่ใช่ว่าผมคนเดียวเพราะเราเรายังมีพี่น้องอีกสี่คนด้วยน่าจะแถวแบบโอ้ล้นครับผม
แต่ได้เห็นเอฟ
ใช่
ซี ละครเยอะมากเป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซีละคร
ดีใจครับดีใจที่ทุกคนให้การตอบรับดีมากเพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนทราบกันคือ เราเป็นภาคต่อจากจุฑาเทพด้วยเราก็ค่อนข้างมีความกดดันกันมากๆเลยว่าจะทำสามารถทำออกมาได้ ถูกใจเท่ากับพี่ๆในจุฑาเทพรุ่นแรกหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายก็พี่ๆทุกคนให้การตอบรับแล้วก็ให้ให้โอกาสพวกเราดีกันมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆ
รู้สึกไงที่แบบห้างคุณชาย fever ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีใจดีใจมากๆเพราะว่าอย่างน้องหลายๆคนอย่างน้องเทศหรือว่าน้องไมกี้อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องแรกของน้องเขาด้วยแล้วน้องเขาสามารถโชว์ศักยภาพตัวเองออกมาได้ขนาดนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับน้องๆเขามากแล้วดีใจมากๆกับทุกคนจริงๆ
ถ้าถ้าให้เทียบในบรรดาพี่น้องในวังจุฑาเทพรวมเราด้วยใครหล่อสุด
โอ้โห
โอ้โห
คนอื่นไม่อยู่ก็ ก็ต้องพูดอ่ะใครใครใคร
อ๋อ
อ้าวเนี่ยคุณชายรณจักร คุณชายรณจักร <laughs> อ้าวแล้วมาโผล่นี่ได้ไงเนี่ย
เขาเขาไม่แอบฟังเราหรือเปล่า
ไม่มาถามว่าใครหล่อสุดแล้วเทพโผล่มาเลยยังไงบ้างคะ
เหมือนมีคนปล่อยคิว เอ้ยงั้นผมก็ต้องบอกคุณรณจักรครับผมรณจักรเราสดแล้วกัน
เออ
ให้รณจักร ยี่รณจักรมา ครับผม
อีกสองตอนจบแล้วยังไงคะ
ครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามพรชีวันกันด้วยนะครับผมอีกสองตอนนะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วใกล้ถึงบทสรุปแล้วก็จะได้ส่งตัวละครคืนกลับสู่นิยายจริงๆแล้วยังไงก็ฝากทุกคนไปเป็นกำลังใจให้กับพี่ก้าวแล้วก็น้องพีพีด้วยนะครับผมในพรชีวันนะครับสองตอนสุดท้ายครับผม
ฝาก อ่ะ ฝาก อยากให้ฝากเพลงหน่อยค่ะฝากเพลงสองวัน
โอเคแล้วก็ขอฝากเพลง With You นะครับผมเอ่อเป็นกลัฟคณาวุฒิ featuring กับ เลซีล็อกซี นะครับก็เป็นเพลงป๊อปๆน่ารักน่ารักนะครับใครที่ชอบแนวนี้ก็สามารถไปรอฟังกันได้นะครับผมในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับผมปล่อย เอ็ม วี แล้วนะครับที่ช่องทางกลัฟคณาวุฒิและเพลงปล่อยที่ช่องทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
โอเคค่
โอเคค่
ขอบคุ
ะขออินเสิร์ต
ะ
ณมากครับ